ถ้าความเชื่อการทำบุญของผมแหละครับ การบวชเนี่ยฮะยิ่งใหญ่สุด การสวดมนต์ภาวนา ผมว่ามันเป็นอันดับ2นะแล้วก็ การให้ทาน ที่มันทำแล้วสบายใจครับแล้วก็ ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นผมว่ามันเป็นอะไรที่ได้บุญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับจริงๆผมก็ จะบอกขายของก็ได้ของที่ดีครับมันเป็นปฏิทินสำหรับการ บูชาแล้วก็ส่งเสริมให้คนทำบุญสวดมนต์ภาวนาครับอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินที่ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนพับกลางครับแล้วก็แขวนแบบเนี้ยแขวนแบบนี้ได้แล้วก็พับได้99 บาทนะครับพระพุทธรูปที่เราบูชานะครับอันนี้ก็เขียนอยู่ปฏิทินมหามงคลชุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มหาชนควรบูชาเช่นพระแก้วมรกตเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็น ประจำประเทศเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับที่มันพิเศษก็คือจริงๆแล้วปกติก็ พระพุทธรูปแบบนี้แต่ข้อดีของปฏิทินอันนี้ครับก็จะมีบทสวดแบบนี้นี่แบบนี้ เราอยากสวดอะไรเราอยากทำอะไรนะครับเราอยาก สวดอะไรเราก็มาเปิดดูแล้วก็เวลาเป็นเดือนๆเนี่ย สมมุติอันนี้ก็จะเป็น ประจำราศีกุมปีฉลูก็เป็นหลวงพ่อโสธร ออกจากบ้านแขวนไปสู่หน้าบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นคาถาสวดก็คือทำให้คนได้สวดมนต์แหละครับแล้วก็อันนี้ เป็น59 บาทเป็นแบบแขวนจริงๆถ้าไปซื้อในเซเว่นมันก็จะเป็นม้วนๆมาแต่อันนี้ผมแกะให้ละ อันนี้ก็จะเป็นพระเกจิต่างๆนะครับอย่างเช่นหลวงปู่ทวดเนี่ยหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต นะครับหลวงปู่มั่น ก็จะไปอยู่หน้าปก เราต้องสวดอะไรเราต้องสวดยังไง ราคาไม่แพงมากครับ59กับ99เองยังไงก็ไปหาซื้อใน เซเว่นได้นะครับก็จริงๆของฝากอันนี้นะครับจริงๆถ้าปีใหม่เนี่ย ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้คนที่เรารักหรือว่าให้คนที่เราหวังดีอ่ะ ให้เขาสวดมนต์ภาวนามันเป็นอย่างหนึ่งนะครับผมว่าจริงๆเป็นตัวเลือกดีๆนะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยจริงๆ100 บาทอ่ะเอาจริงๆถ้าสมมติอย่างเงี้ย100 บาท ไปซื้ออย่างอื่นไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้ผมว่าอย่างเงี้ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับยังไงก็ลองไปดูที่เซเว่นได้